โอ้
นกเป็ดตัว120นกน้อย70 บาท
จุกละ70
เออเนี่ย70 บาท10 ตัว
อืม อันนี้ตัวละ120
เออ หมูก็120
ตัวละ120ว่าติ
อืม ร้านลาบเป็ด
ไม่เผ็ดลูก
เป็ดเห็ดไงกินได้เลยนะ
นี่นะ
50 บาทจ้ะ
ต้มซุปก็มี ไม่เผ็ด
บ่ได้เอาหยังปนอะแต่เนื้อล้วนๆ
นี่นะ
ต้มก็กินด้วย <laughs> เออเอาหุ่นค่าย ค่ายเอาหุ่นมันกำไรเจ้าของกินหมดแล้ว